กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสอนใช้ indicator ตัวแจกฟรีกันหน่อยนะครับผมนะครับกราฟที่ใช้นะครับจะเป็น1นาทีจะเป็น5นาทีแล้วแต่พี่ๆเลยนะครับผมนะครับจะเข้าการเทรดจะเผื่อเวลาไว้ก็แล้วแต่พี่ๆเลยนะครับเรามารอดูกันนะครับว่า indicator ตัวนี้นะครับใช้ยังไงนะครับมันจะมีตัวอัปเกรดด้วยนะครับแต่ตัวอัปเกรดเดี๋ยวค่อยอัพทีหลังนะครับสอนใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะครับ นะครับตัวนี้นะครับผมนะครับวิธีการลงไฟเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับหลายๆคนคงรู้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวมาเข้าวิธีการเข้ากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นกราฟสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้เข้ากราฟมาแล้วนะครับขอช้าอีกสักนิดนึงนะครับเกิดลูกศรครับเห็นไหมครับพอเกิดลูกศรเราเข้าแท่งนี้ก็ได้นะครับ พอเกิดลูกศรลูกศรตัวนี้จะเป็นลูกศร replay นะครับนี่ครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะขึ้นมาแท่งไหนนะครับแท่งนี้ใช่ไหมนะครับแล้วขึ้นมานะครับแล้วก็ชนะแท่งนี้นะครับ โอเคนะครับไม้นี้เราชนะไปนะครับ martingale จะใช้สัก2ไม้นะครับ นะครับเกิดอีกแล้วนะครับนี่ครับชนะแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับเห็นไหมจะสังเกตว่าแจ้งเตือนแล้วเราเข้าไม้นี้นะครับเราก็ชนะไม้นี้นะครับผมนะครับ นี่เราชนะแล้วนะไม้นี้เราชนะอีก1ไม้นะครับผมนะครับถือว่าตัวฟรีนะครับถือว่าแม่นอยู่นะครับเพราะว่ามันมีเส้นเทรนนะครับ เส้นเทรนแจ้งเตือนให้นะครับแล้วก็นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครเนี่ยนะครับไม่แน่ใจนะครับถ้ามันแจ้งเตือนระหว่างกลางๆเนี่ยนะครับแจ้งเตือนประมาณนี้เนาะนะครับอย่าเพิ่งไปเข้าก็ได้นะครับให้มาเข้ารอตรงเห็นไหมครับเป็นเส้นของราคาที่ผมทำสีไว้เนี่ยนะครับคือสี แดงนะครับแดงคือรอ sell นะครับส่วนนะครับส่วนเขียวนี่รออะไรรอ buy นะครับผมทำเส้นราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เส้นสีครับเส้นสีคืออะไรนะครับสีเขียวคือเทรนขาขึ้นครับสีแดงคือเทรนขาลงครับถ้าเส้นสีเป็นสีแดงเพื่อนๆอาจจะรอเข้า sell ก็ได้ถ้าเพื่อนเห็นเส้นสีเป็นสีนี่ครับ สีทองทองเนี่ยครับคือ sideway นะครับผมเนี่ยผมทำให้ครบอยู่นะครับตัวฟรีก็ถือว่าระบบเยอะพอสมควรนะครับผมนะครับ โอเคครับไปต่อกันนะครับ เกิดลูกศรแจ้งเตือนตรงนี้ครับรอให้จบแท่งก่อนนะแล้วค่อยเข้านะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการ martingale นะครับ โอเค ครับไม้ที่2นะครับสงสัยจะได้ martingale นะครับ martingale ไปอีกไม้หนึ่งแล้วนะครับ ไม้ที่3นะครับ martingale ไปครับผม ไม้ที่4ครับเราชนะเห็นไหมนะครับ martingale เนี่ยนะครับเราเผื่อไว้บางคนเผื่อไว้7ไม้นะครับ7ไม้6ไม้มีต่ำๆนะถ้าเริ่มต้นทุนตั้งแต่1ดอลลาร์เนี่ย7ไม้8ไม้300ดอลลาร์คุณก็เอาอยู่ละนะครับแต่ส่วนมากเนี่ย indicator ฟรีตัวนี้เนี่ยนะครับผมเจอสูงสุดคือ 4-5 ไม้นะครับนี่คือตัวฟรีนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่อัปเกรดมาเนี่ยเสียเงินแค่590 บาทเนี่ยมีตัวกรองให้นะครับว่าควรเข้าตรงไหนนะครับเดี๋ยวไปต่อกันนะครับ โอเคครับ เราจะรอ sell ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ เราก็รอไปเลยถ้าเกิดแบบกลางๆ เราก็ไม่เข้า โอเคครับ เกิดตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้เนี่ย เข้าตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม ถ้าเข้าตรงเส้นสีเนี่ย เห็นไหมมันเด้งลงเลยนะครับ เราชนะอีกแล้วนะ ไม้นี้เห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม้นี้มันก็ลงเห็นไหมครับ ชนะนะครับ ไม้นี้ถ้าเราเข้าตรงนี้ก็ลงเห็นไหมชนะนะครับ โอเค ไปต่อครับ เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าอยากหลีกเลี่ยงการ martingale อีกนะครับ ให้มารอที่เส้นนะครับ สีที่ผมเคยบอกไว้นะ ถ้ามันเกิดกลางๆไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับ โอเค ไปต่อครับ โอเคครับ เห็นไหมถ้าเกิดกลางๆแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับ ไม่ต้องเข้านะครับ เพราะว่านะครับมันอาจจะได้ martingale 2-3 ไม้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ตัวฟรีนะครับ เดี๋ยวตัวเสียเงินเนี่ยจะมาอัปเดตทีหลังนะครับ เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆนะครับ เข้าใจหลักการเทรดมันก่อนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเส้นสีชมพูนี้นะครับคือเส้นตี trend line นะครับผมนะครับ ว่ามันคือเทรนอะไรนะครับ ผมทำดีมากแล้วนะสำหรับตัวแจกฟรีนะครับผมนะครับ คือผมทำเนี่ยถือว่าดีนะ มีทั้งกองเทรนมีทั้งเส้นราคานะครับ แล้วก็มีทั้งเส้นบอกว่าอะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไร มันเป็นเส้นนะครับ เทรนขาลง เป็นเส้นอะไร เป็นเส้น sideway เป็นเส้นอะไร เป็นเส้น uptrend ผมทำดีอยู่นะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆขยันดูแน่นอนครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ ดีเกือบเท่าตัวที่เสียเงินเลยนะครับ โอเคครับ อาจจะขึ้นครับโอเค ผมเข้า sell ตรงนี้เห็นไหมพอเส้นมันแตะราคานี้จะสังเกตว่านะครับ มันเด้งลงเลยเห็นไหม เส้นราคามันเด้งลงเลยนะครับ แล้วทีนี้ครับลงครับ ถือว่าแม่นไหมนะครับ ให้เพื่อนลองดูครับ เราเข้ากี่ไม้แล้วเข้าตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ก็แม่นนะครับ แม่นเอาเรื่องอยู่นะครับ ชนะหลายไม้แล้วนะครับ martingale ไม่เกิน 4 ไม้เลยเนี่ยที่ผมดูมาเนี่ยนะครับ ถ้าเรารอเส้นราคาเนี่ยนะครับ โอเคครับเห็นไหมเข้า เนี่ยครับ ผมบอกแล้วครับ ถ้ามันแจ้งเตือนตรงนี้ยังไม่เข้าครับ ถ้ามาตรงนี้เรารอจบแท่งเราเข้าตรงนี้เราอาจจะเสียไม้หนึ่งครับ มาดูกันว่าจะเสียกี่ไม้ครับตัวนี้ โอเคครับ เราเข้าตรงนี้ครับ มันขึ้นแล้วนะ มันขึ้นแล้วไงต่อ มันขึ้นแล้วเราก็ชนะ เพราะว่าเราตัดสินในไม้เดียวใช่ไหม เข้าตรงนี้จบแท่งตรงนี้เราก็ชนะแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับผม วิธีการใช้ indicator ฟรีตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แจ้งเตือนตรงนี้นะครับผมนะครับ แจ้งเตือนแล้วนะครับออกอีกอย่างหนึ่งอยู่ในเส้น อยู่นอกเส้นราคาแล้วนะ เราสามารถรอเข้าแท่งต่อไปได้เลยนะครับ นี่ครับผมเข้าแท่งต่อไปตรงนี้นะครับ เด้งขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ถ้าลงก็นะครับนี่ครับ เข้าแท่งนี้ต่อก็ชนะครับผม เห็นไหม ดีไหมนะครับ นี่คือตัวฟรีนะ ถ้าตัวเสียเงินเนี่ย มีทั้งกองราคา มีทั้งตีเส้นแนวรับแนวต้านให้ มี Sto วัดราคาให้นะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับ เราก็รอเส้นราคาตรงนี้ครับ เราจะเข้า เนี่ยตรงนี้เราเข้าเห็นไหม เข้าตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยขึ้นละนะครับเนี่ยขึ้นละนะครับ ชนะแล้วนะครับ ถือว่าแม่นไหมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเอาเองละกันนะครับ วันนี้ก็นี่ครับเข้าตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับ ตรงนี้ชนะนะนี่ชนะแล้วเนี่ย เราชนะแล้วนะ ถ้าเป็นเล่น binary เราชนะแล้ว แค่ลงแค่ไม้เดียวเนี่ยนะครับ นี่ครับก็ลงอีกครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเข้าตรงนี้ ลงปุ๊บเนี่ยลง ชนะเนี่ยชนะแล้วนะครับ ถือว่าง่ายไหมครับ ขอให้เพื่อนเตรียม martingale ไว้ถ้าใครปรับปาเนี่ยก็5-6ไม้อ่ะคุณหาเงินได้เลยนะครับ นี่คือตัวฟรีนะครับผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอรีวิว indicator ตัวฟรีแค่นี้ก่อนละกันนะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม